เปิดปมในใจ อาไทสารภาพต่อหน้าบอลเชิญยิ้ม เรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องต้องเคลียร์ใจกันยกใหญ่สำหรับดราม่าล่าสุด อาไทกลมกิ๊ก ถึงกับปล่อยโฮหนักกลางรายการ โต๊ะแชร์มหาชน ขณะเล่าเรื่องราวที่บอกว่าเป็นปมในใจเป็นตราบาปในใจของตัวเอง ต่อบอลเชิญยิ้ม ซึ่งบอลได้ร่วมรายการด้วย ก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไร โดยขณะนั้นอาไทแค่เริ่มจะเล่าก็ยังร้องไห้แล้ว โดยเจ้าตัวได้เปิดใจต่อหน้าตลกรุ่นพี่ว่า เรื่องเกิดมาสักพัก อาไทโทรไปหาบอล ช่วงปีใหม่อวยพรพี่บอล เขาก็อวยพรผมกลับมา ผมก็ดีใจ เขายังรักและเมตตาเรา เพราะก่อนหน้านั้นมันเกิดเป็นข้อผิดพลาดในใจผม ที่ผมทำผิดกับพี่บอมไว้ ผมไปรับปากเขา วันครอบครูบ้านพี่บอล พี่บอลโทรมา ผมรับปากไป แต่วันนั้นผมติดงานไม่ได้ไป เรากลัวว่าพี่เขาจะโกรธ ร้องไห้หนักสะอึกสะอื้นกลางรายการ จนบอลต้องเข้าไปกอดปลอบ กลัวเขาไม่รักเรา พอเขาอวยพรผมปุ๊บ วางสายปั๊บน้ำตาผมไหล อย่างน้อยพี่เขายังรักยังเอ็นดูเรา แม้เราทำผิด อาไทเผยจุดนี้รู้สึกเป็นปมในใจว่า วันไปถ่ายรายการเจอพี่บอล ลุงเบิร์ต ลุงค่อม ผมก็หวัดดีทุกคน พี่บอลพูดว่า โอ๊ย อาไท เดี๋ยวนี้ดังแล้วงานครอบครูมันก็ไม่ไป ในงานคนเยอะแยะ เขายังนึกถึงผม มันเลยกลายเป็นตราบาปในใจ ทางด้านรุ่นพี่ด้านบอลเชิญยิ้มกล่าวว่า เขาทำงานตั้งแต่เด็ก บอกเขาต้องเรียนหนังสือนะ เพราะพวกเราตลกไม่ได้เรียนกัน เขาทำกันทั้งคู่ ต้องเลี้ยงน้อง เลี้ยงพ่อ เอ็นดูเด็กมันน่ารัก มีสัมมาคารวะ เรียกได้ว่าทั้งคู่ก็ได้ปลดล็อกความในใจและเคลียร์ใจกันเรียบร้อยค่ะ